ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบครับผม สวัสดีคุณลุงทำอะไรเอ่ย
หุงข้าวนี่แหละ
หุงข้าวเอ้ย
ดังไฟหุงข้าว
ก็สวัสดียามเย็น
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีตอนเย็นๆเนาะคุณลุง
สวัสดีตอนเย็นเย็นอะไร เย็นทำไมหนาวเย็นทำไมร้อนแท้
มัน ใช่ป่ะ มันได้อะไร กับข้าววันนี้
ยังไม่รู้เลย
ก็เป็นบรรยากาศบ้านคุณลุงนะครับนี่แวะมาเยี่ยมชมได้เนาะลุงเนาะ เอาของมาฝากก็ได้นะครับ อยู่แถวๆ
ไปไหน
ติดถนน ก็มีอยู่บ้านเดียวนะครับที่มีต้นกล้วยเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหมลูก
ธรรมดาธรรมดา
<laughs> ธรรมดาอ่ะ ก็วันนี้เราพามาเยี่ยมพลายสมคิด วัย30เท่าไหร่31 ปี ว้า ดูสวนคุณลุงนะครับ FC มีทุกอย่าง มีมะละกอ มีต้น มะม่วง มะม่วงมีกี่สายพันธุ์ ต้นมะม่วงปลูกไว้กี่สายพันธุ์นี่ เขียวเสวย3 ฤดู แล้วก็ ต้นน้อยนา น้อยนา โอ้โห นี่ครับ ดูสวนต้นกล้วยคุณลุง สุดยอดเลย โอ้โห โอ้ นี่นะครับสวนต้นกล้วยคุณลุง โอ้ถัดไปข้างหลัง แทน พลายสมคิด วัย31 ปีนะครับ ก็เป็นช้างที่ รูปรอ อีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็เป็นหนึ่งเดียว ของ อำเภอสังขะนะครับที่มาอยู่ โครงการของเรา โอ้สุดยอดเลย ก็ปีนี้รู้สึกว่าจะดูอวบอิ่มเหลือเกิน คุณลุง ฮะรู้สึกว่าทำไมอ้วนแถะวันปีนี้นี่ โอ้ปีนี้รู้สึกว่าอ้วนเหลือเกินนะครับ พี่พลายสมคิดนี่ เนื้อตัวก็จะดูอวบๆหน่อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับบรรยากาศ เย็นๆก็ ช้าง ถ้าไม่มีควานนี่ก็จะมีปฏิกิริยา ค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับ ก็ไม่มีควานอยู่ด้วยก็เป็นปกตินะครับก็จะคุ้นแต่กับควาน กับสมาชิกในครอบครัว โอ้ดูต้นมะละกอสิ ไหน เอาไว้ให้ผมหรือยังต้นมะละกอเนี่ย มีลูกไหมครับคุณลุง ก็เป็น มะละกอ กรอบมากเลยนะครับนี่ FC ตำส้มตำนี่โอ้อร่อยนะครับกรอบครับไม่ต้องแช่น้ำแข็งนะครับ คือ เป็นสายพันธุ์มาจากไหนลุง ฮะลุง เอามาจากไหนสายพันธุ์
มาละกอเอามาละกอ มาละกอเขา เก็บเอาไป อันนี้หมด
เขาเก็บมาให้บ่ เขาเก็บมาให้บ่
มาให้อะไร
ไม่สายพันธุ์มาจากไหนครับ รู้ว่ามาจากบึงกาฬโอ้ เป็นลูกสาวคุณลุงใช่ไหม ลูกสาวอยู่บึงกาฬนะครับ ก็เอาสายพันธุ์มาจากบึงกาฬ หายากนะครับ FC เพราะว่าไม่ต้องแช่น้ำแข็งนะครับ กรอบมากเลย โอ้ นี่ครับ ก็รู้สึกว่าปีนี้จะดูอ้วนเหลือเกิน ก็เป็นช้างที่มี เอกลักษณ์จำเพาะนะครับเพราะว่า งา ไขว้แล้วก็หาง เผือกนะครับหางเผือกนะครับ FC นี่หางเผือกนะครับ หางเผือก ก็เป็นช้างที่รูปหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ มาอยู่โครงการของเรา ถ้าจำไม่ผิด ประมาณกี่ปีแล้วลุงอยู่โครงการ3 ปี 3 ปีบ่ มาอยู่โครงการกี่ปีแล้ว
ปีอะไร
ไม่มาอยู่โครงการนะเพิ่งมาอยู่นะ
นั่นแหละไปอยู่บึงกาฬก็10 กว่าปี10 กว่าปีนะ โครงการเนี่ย
ประมาณ
โอ้อยู่โครงการ3 ปีนี่แล้ว
3 ปี 3 ปีนะครับ
3 ปี 3 ปีผมอยู่3 ปี
ตั้งแต่งายังไม่ค่อย
เพิ่งกำลัง จะถึงนั่นอยู่
ไม่ตั้งแต่งายังไม่ค่อยเนาะโอ้กินนม โอ้ดีดีกินนมดีดีต่อสุขภาพ
กินนมแล้ว กินนมแล้วก็
<laughs>
ก่อนงาเขาก็ ลูกเล็กเขาก็กินนมอย่างนี้แหละเนาะ
<laughs> มาอยู่โครงการได้3 ปีแล้วนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของ อำเภอสังขะไหม
ไหน
เชือกเดียวแหละเนาะอยู่นี่
เชือกเดียวอยู่นี่
ใช่ครับ ก็เป็นเชือกเดียว คิดยังไงมาอยู่โครงการ แต่ก่อนถามความคิด
โอ้ก็บ้านเกิดอยู่นี่เนาะ
รู้อยู่บ้านเกิดอยู่นี่ แต่ก่อนออกเที่ยวออกเล่เนาะออกเล่ไปทั่วแล้วครับ
แต่ก่อนก็ไปอยู่ภูเก็ต ตั้งแต่สมัยขึ้นอานามิ ขึ้นอานามิก็กลับมาบ้าน
กลับมาอยู่บ้าน
กลับมาอยู่บ้านก็ไม่ไปเลยบัดนี้
ก็ออกเล่
ก็หาเที่ยวเล่บ้าง
ออกเล่กี่ปี ออกเล่กี่ปีครับ
นะ
จากภูเก็ตมาออกเล่กี่ปี กลับมาจากภูเก็ต10 ปีได้ไหม
10 กว่าปี10 กว่าปีได้
ออก เล่10 กว่าปี แล้วก็ ตัดสินใจ
ไม่ก็มาแห่งานอยู่แถวบ้านเล่นๆไป
แห่งานเสร็จ
ไม่ได้เล่เท่าไหร่
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาโครงการ
เพราะว่า
คือช่วงนั้น พอดีเขารับพอดีเนาะคุณลุงเนาะ
รับพอดี
รับพอดีนะครับคือไม่
ทางยังไม่เต็มโควต้าเขา
คือยังหาช้างเข้าเยอะตอนนั้นนะครับณตอนนั้นนะครับ ถ้าตอนนี้
ตอนนี้
จับฉลากนะครับ
ยากแล้วจับสลากแล้ว
ก็ดีใจด้วยนะครับกับ ช้างที่จับฉลากได้นะครับทั้งหมด5เชือก ก็หนึ่งในนั้น ก็มีไพรเบนซ์ด้วยโอ้ที่อยู่ติดกับเป๊ปซี่ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไพรเบนซ์สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนั้น ก็ถือว่าดี ดีมากๆก็คือได้เข้าโครงการอีกต่างหาก ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาจริงๆนะครับ เพราะว่าช้างมาสมัครยังขั้นต่ำก็ประมาณเกือบ50มั้งถ้าจำไม่ผิด
50 ตัว
50 กว่าเชือก รับ5เชือกโอ้โห ก็เป็นธรรมดานะครับ คือโควต้าเขามีขนาดประมาณนี้นะครับ ขาดช้างนะครับ โอ้ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับสวยงาม กับพราย รอๆเอ้ย <laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคนรอ โอเคครับผม ก็วันนี้เรามาเยี่ยมพี่สมคิด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ